ก็คำถามแรกนะครับผม กราบนมัสการพระอาจารย์ กราบขอบพระคุณสำหรับธรรมที่พระอาจารย์เทศสอนพวกเรา ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์ ข้าพเจ้ารู้สึกได้ถึงการ พัฒนาในการปฏิบัติของข้าพเจ้า ร่างกายของข้าพเจ้าดูเหมือนจะนิ่งสงบและสว่างขึ้น ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความร้อนรอบๆร่างกาย รู้สึกมีความสุขกับประสบการณ์เหล่านี้ ข้าพเจ้าเคยฝึกด้วยตัวเองมาเป็นเวลาประมาณ 25 ปี ก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้มาฟังคำสอนจากพระอาจารย์ ก่อนหน้านั้น ข้าพเจ้าดิ้นรนต่อสู้กับความไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ตัวเองทำและ ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวเอง ข้าพเจ้าไม่มีใครที่สามารถคุยเรื่องประสบการณ์และความฝันเหล่านี้ได้ ว่าประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าเจอมันคืออะไร หรือว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของข้าพเจ้าหรือเปล่า ข้าพเจ้าอยากจะเข้าใจประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าได้เจอเมื่อหลายปีก่อน เพราะฉะนั้น ขออนุญาตกราบเรียนถามพระอาจารย์ ว่าประสบการณ์ดังต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นเพียงจินตนาการของข้าพเจ้าเอง ขณะที่กำลังหลับตาและสวดบท เมตตาภาวนาไปได้ประมาณ1 ชั่วโมง ในขณะนั้นข้าพเจ้ารู้สึกว่าห้องกำลังละลายหายไป เข้ามาที่ตัวข้าพเจ้า และรู้สึกว่าตัวของข้าพเจ้าก็กำลังละลายหายเข้ามาข้างใน และหลังจากนั้นทุกอย่างระเบิดออกไปข้างนอก สิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือความว่าง ว่างเปล่าที่รู้สึกเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด สิ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกต่อไปคือ ตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนั้น เหมือนข้าพเจ้าไม่มีตัวตน แต่ก็มีอะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นและขณะนั้นเองข้าพเจ้าสังเกตเห็นการไม่มีอยู่ของความอยาก เสมือนกับว่าความอยากไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว และข้าพเจ้าได้ยินเสียงขึ้นมาว่า ฉันถึงบ้านแล้ว ตามด้วยความสุขที่มหัศจรรย์จนถึงขนาดที่ไม่สามารถหาคำมาบรรยายได้ ข้าพเจ้าถามเช่นนี้เพราะเมื่อเวลาที่ข้าพเจ้ามีความรู้สึกอยาก ที่จะทำให้ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ข้าพเจ้าจะนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์นี้เพื่อช่วยให้ข้าพเจ้าปล่อยวางความอยากของตัวเอง ถ้าประสบการณ์นี้เป็นเพียงจินตนาการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะได้วางมันทิ้งไป กราบขอบพระคุณพระอาจารย์และขออภัยสำหรับคำถามที่ยืดยาวครับ
ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนา ในการปฏิบัตินะของ คุณโยมด้วยนะ ที่เราได้ ปฏิบัติติดต่อกันมาถึง 25 ปี และก็ได้ตั้งใจฟังธรรมะ อยู่เสมอ นี่จะอธิบายให้ฟังถึงเรื่องสภาวธรรม ที่ปรากฏ เมื่อเราได้บำเพ็ญเพียรภาวนาเนี่ย เราจะรู้จักว่าความสุข ที่ได้จากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นเป็นอย่างไร แต่เราไม่เคยได้รับความสงบของจิต นั่นเกิดจากสมาธิ ความสุขจากการให้ทาน รักษาศีล ก็เป็นความสุข ตามระดับขึ้นมา ความสุขจากการภาวนา เราละความโลภโกรธหลงได้เรารู้สึกว่า อิ่มใจ เมื่อเรามีความโกรธความพยาบาท เราให้อภัยได้เรารู้สึกว่าสุขใจ เพราะความโกรธความพยาบาท มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเร่าร้อน ความโลภก็ทำให้เราเกิดความเร่าร้อนเกิดความทะยานอยาก ความหลง ในตัวเราของเรา หลงใน ทุกอย่างเนี่ยก็ทำให้ใจเราเร่าร้อนทั้งนั้น สรุปแล้ว ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ทำให้ใจเรา เกิดความเร่าร้อนกระวนกระวาย ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เมื่อเราฝึกหัดปฏิบัติสมาธิ จะมีความสุขขึ้นมา จากความสงบ เห็นได้ว่าจิตใจไม่กระวนกระวายจิตใจไม่มีความโกรธความพยาบาท ความปองร้ายไม่ทะยานอยาก ไม่อยากมีไม่อยากเป็น หรือไม่ง่วงเหงาหอนอน จิต มีความสว่าง มีความเย็น มีปีติความอิ่มใจหล่อเลี้ยง เราคงจะเคยได้รับกันมานะสำหรับนักปฏิบัติ นี่คือ บ้านอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นที่อยู่ ของใจของเราที่วุ่นวายเราก็หลบมา อยู่ในสมาธิ ดังที่หลวงพ่อชาเคย ถามพระเณรว่า มีที่อยู่หรือยัง คำว่าที่อยู่นี่คือที่อยู่ของจิต ก็เรื่องของสมาธินั่นเอง แต่เมื่อเราปฏิบัติ ในที่เรียกว่าวิปัสสนาความรู้แจ้ง เราจะเกิดมีสภาวะของธรรมะเกิดขึ้น เห็นกายนี้เป็นธาตุสี่ ก็ละลายออกไป แล้วเห็นกายนี้ละลายออกไปก็ได้เป็นความว่าง อย่างที่คุณโยมมีประสบการณ์ เห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างไปหมด เมื่อรวมกันเข้ามาที่จิตแล้วก็ละลายไปอีก จนในขณะนั้นความโลภความโกรธความหลงก็ไม่มี มีความว่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่มีความรู้อยู่ ตรงนี้เรียกว่าเป็นสภาวะธรรมที่เราได้ชิม ได้รู้รส ของความบริสุทธิ์ของจิตใจ ของความว่าง ที่ว่าสรรพสิ่งเป็นความว่างความว่างเป็นพุทธะ ให้เราระลึกถึงใน สภาวะนี้บ่อยๆนี่ก็เป็นสภาวะของนิพพาน ถ้าเราได้ระลึกถึงบ่อยๆจิตใจเราก็จะอิ่มเอิบผ่องใสสงบ เหมือนกับเป็นบ้านที่พัก ของใจ พักในสมาธิ พักในความว่างก็พักด้วยปัญญา เมื่อมีความร้อน เกิดจากความโลภและความโกรธหลงก็ตาม เราก็มีสติเห็นว่าเรานี่เคย พบเคยเห็นได้สัมผัสกับความว่างมาแล้วมันเยือกเย็น มันสงบ ให้เราระลึกถึงอารมณ์อย่างนี้บ่อยๆแม้ยามที่เรา ในโอกาสที่เรายังไม่มีโลภโกรธหลงก็ตามนะเราก็กำหนดจิตของเราระลึกถึงอารมณ์ของพระนิพพานนี้ เป็นอารมณ์ ที่บอกว่า พระนิพพานนั้นมีอยู่ แต่ว่าผู้ที่เข้าพระนิพพานไม่มี คือพระนิพพานเป็นความละเอียด จิตของผู้นั้นจะต้องไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีเรามีเขาก็ถึงจะได้เห็นธรรมหรือบรรลุเข้าไปนิพพานได้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นความฝันนะเป็นสภาวธรรม ที่เกิดขึ้นกับเรา ยังมีธรรมะที่มาปรากฏชัดว่าฉันนี้ได้ถึงบ้านแล้ว และเกิดความสุขเป็นมหัศจรรย์ที่เราจะพูดไม่ได้หรอก ไม่มีคำพูดที่จะพูด ในสภาวะที่เกิดขึ้น มีความปิติใจอิ่มใจสุขใจ ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้นะ ในโลก อันนี้เราเกิดขึ้นจากที่เราเพียรพยายามมาถึง25 ปี และก็ได้นั่งสมาธิอยู่เสมอ จนผลแห่งการปฏิบัติก็มาปรากฏขึ้นกับเรา ก็ให้เราได้ ระลึกถึงอารมณ์อย่างนี้บ่อยๆทำให้ชำนาญทำให้มากเจริญให้มาก จิตเราจะมีความสุขที่แท้จริง หรือว่าเป็นบ้านที่แท้จริงของเราที่เรามาถึงบ้านแล้ว บ้านที่เราอยู่กันทุกวันนี้เป็นบ้านที่เราอยู่ชั่วคราว บ้านที่เราจะต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตาย เรือนกายนี้ก็เราก็อยู่ชั่วคราว มันจะต้องแตกสลายไปอีก ถ้าไปเป็นเทวดาเป็นพรหมก็มีบุญกุศลมากแต่ก็อยู่ชั่วคราวอีก เป็นภพที่มีความสุข ยิ่งถ้าต่ำกว่ามนุษย์ไปแล้วก็จะเป็นภพที่มีความทุกข์แต่ก็ยังอยู่ชั่วคราวอีกเหมือนกัน แต่ว่าชั่วคราวด้วยความทุกข์ทรมาน สวรรค์ก็ดีพรหมก็ตามก็เป็นชั่วคราวแบบความสุข แต่ก็ไม่จีรังยั่งยืนอีก แต่การที่เราพบบ้านที่แท้จริงก็คือนิพพาน ได้สัมผัสกับนิพพาน อันนี้คือบ้านที่แท้จริงของเรา แต่ว่าเรายังอยู่ไม่ได้ เราได้ชิมเราได้รู้ได้เห็นละ คราวนี้เราก็จะต้องเพียรพยายาม มีสติ มากๆระลึกถึงอารมณ์พระนิพพานนี้บ่อยๆ ถึงความว่าง ที่ไม่มีขอบเขต ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์บุคคลเราเขา เมื่อเรามีอารมณ์ยินดี และอารมณ์ยินร้ายเราก็อันนี้มันไม่แน่นอนให้กำหนดจิตไป ที่ความรู้สึกที่เราเคยสัมผัส กับความว่างอันไร้ขอบเขต เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง ให้ทำอย่างนี้บ่อยๆละ เราจะพ้นทุกข์ได้ให้ตั้งใจ
ขอโอกาสถามคำถามที่สองนะครับ จากคุณแมนคายหุย ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นคนเดียวกับคนที่ถามคำถามแรกเมื่อสักครู่นะครับ กราบเรียนท่านพระอาจารย์ ขอโอกาสถามคำถามที่สองให้คุณแม่ของข้าพเจ้า เมื่อคุณแม่นั่งสมาธิหลับตา บางครั้งก็เห็นสิ่งต่างๆ เช่นคนที่เพิ่งเสียชีวิตที่เธอเคยรู้จัก และบางครั้งก็เห็นคนที่มีหัวสัตว์ เธอกลัว แต่ก็สวดบทปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร และบทมหากรุณาธารณีสูตร เป็นการแผ่และอวยพรให้พวกเขาอยู่เย็นเป็นสุข พวกเขาเริ่มดูดีขึ้นแล้วจากไป และคุณแม่ก็ทำสมาธิต่อแล้วเข้านอน นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ หรือจะต้องไม่สนใจสิ่งที่เธอเห็น และเพียงแค่ทำสมาธิต่อไป เพราะมันอาจเป็นจินตนาการของเธอ ขอบคุณท่านพระอาจารย์ครับ
ในการ ทำสมาธิ ในบางครั้งก็ อาจจะได้ เห็นภาพต่างๆเช่นเห็นคนมีหัวเป็นสัตว์ อาจจะเป็นวัวเป็นเก้งเป็นกวางเป็นสุนัขก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นจิตวิญญาณ จะมาขอส่วนบุญก็มี เมื่อเราได้สวดมนต์หรือว่าแผ่เมตตา ใจของเราก็เป็นสมาธิขึ้นมา อย่างการสวดมนต์บทพระสุตราเนี่ย ถ้าเป็นทางเถรวาทเราก็เรียกว่าเป็น อิทัปปัจจยตา คือธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนั่นเองอะ จึงว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ วิญญาณก็เป็นปัจจัยเกิดนามรูปต่อไปจนถึงว่า ตัณหาอุปทานภพชาติและความทุกข์ การพิจารณาคือไม่มีตัวตนนั่นเอง เมื่อพิจารณาธรรมแล้วจิตใจก็สงบขึ้นมา ส่วนบทที่เราพูดถึงก็คือการ พระมหากรุณาธิคุณ ของบรมโพธิสัตว์ที่สร้างบารมี แต่ละภพแต่ละชาติ นะ อันนี้ทำให้จิตใจของเรามีเมตตากรุณากับแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ไป ก็ไม่มารบกวน ก็ต้องการความดีก็ให้ความดีเข้าไป ก็ทำสมาธิต่อ ให้จิตของเรานิ่งแล้วก็พิจารณาสู่ความว่าง อันนี้ก็ไม่ผิดนะ หรือว่าเราก่อนจะนั่งสมาธิเราก็ รู้แล้วว่าอาจจะปรากฏเจอสิ่งเหล่านี้ ก็เราก็สวดมนต์เลย บทห้าสุตราก็ได้ บทอิติปิโสภควาทั้งสัมมาหรือพิจารณา อาการทั้ง12เรียกว่าปัจจัยการ12แล้วก็ระลึกถึงใน เมตตากรุณาของบรมสัตว์ทุกๆพระองค์ที่สร้างบารมี ให้จิตของเรามีความสงบก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แล้วก็น้อมคิดถึงคุณพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บทแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็เจริญสมาธิ ให้ทำนี้เป็นนิสัยของเรา
ขอโอกาสถามคำถามที่3นะครับ คำถามที่3จากคุณนาชิ ประเทศอินเดียนะครับ ทำอย่างไรถึงจะสามารถคลายอาการปวดที่บริเวณขมับได้ระหว่างที่นั่งสมาธิ
ถ้าเรานี้ บังคับ ลมหายใจ มากเกินไป ก็จะเกิด การที่มี ปวดขมับทั้งสองก็ได้ หรือมีอาการที่กระทบกับร่างกายขึ้นมา เราต้องระมัดระวังด้วย ให้เรา ทำพอดีพอดีอย่าตั้งใจหรือเพ่งมากเกิน จนเป็นเหตุให้ เกิดการปวดขมับ เพราะการบังคับ ให้เราเพียงกำหนดรู้ ถ้าเราไม่ได้นั่งสมาธิเราเห็นได้ว่าลมหายใจก็เข้า ลมหายใจก็ออกเราก็ไม่เป็นอะไร แต่พอเรานั่งเราจะไปบังคับแหละ ขึ้นมาทันที เราก็ปล่อยก่อนเหมือนกับเราไม่ต้องนั่งสมาธิละเรานั่งเฉยๆละ เราก็เห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะ เราก็จะไม่ปวดเราจะไม่ตึงอะไร ให้สังเกตดู ถ้ากำหนดลมหายใจแล้วเป็นการปวดขมับก็ให้เปลี่ยนวิธีเป็นการนับลมหายใจ หายใจเข้าก็นับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งเนี่ยหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง นับทีละคู่จนถึงคู่ที่ห้า มาเริ่มต้นคู่ที่หนึ่งก็เพิ่มไปทีละคู่ถึงคู่ที่หกที่เจ็ด ลองดู ว่าอาการปวดขมับจะมีไหม แล้วเราจะนับลมหายใจหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโดยไม่ใช่การเพ่ง ตั้งใจแล้วเพ่งก็จะเป็นได้ นะอันนี้ไม่ถูกวิธี การทำสมาธิให้เกิดความพอดีพอดี ยิ่งสมาธิเกิดขึ้นแล้วจะผ่อนคลายในร่างกายหมด จิตจะสงบ ไม่ตึงไม่เครียด นะให้ระมัดระวังในการปฏิบัติไว้
ขอโอกาสถามคำถามถัดไปนะครับ จากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม กราบนมัสการพระอาจารย์ ขณะที่ข้าพเจ้าหลับอยู่ ข้าพเจ้าเคยถูกโจมตีด้วยพลังงานมืดถึง2 ครั้ง ในช่วงเวลาประมาณตี 3 กว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถขยับหรือพูดได้ในช่วงนั้น ข้าพเจ้าเพ่งสมาธิไปที่การท่องพุทโธธัมโมสังโฆ และสิ่งนั้นก็หายไป อีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเพ่งความคิดและพูดว่า อย่ามารบกวนฉัน ฉันจะแบ่งอุทิศบุญกุศลจากการให้ทานของฉันไปให้เธอ และสิ่งนั้นก็หายไปและไม่กลับมาอีก ขอพระอาจารย์โปรดแนะนำข้าพเจ้าว่า ควรทำอย่างไรหากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เพราะมันน่ากลัวมาก กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเรามีประสบการณ์ ที่ จิตวิญญาณก็ได้ เขาต้องการบุญ กุศลจากเราเนี่ย จึงส่งเหมือนกับว่ามีกระแสจิตมา เราขยับขยื่นไม่ได้ บางทีเขาเรียกภาษาเนี่ยว่าเป็นผีอำอย่างเงี้ย นะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีเหมือนกัน มาเคยมีประสบการณ์เหมือนกัน ไปภาวนา ในวัดมีกระต๊อบเล็กๆอยู่ ในขณะที่ภาวนาเนี่ยก็ขยับร่างกายไม่ได้ แล้วก็มองเห็นเหมือนกับมีเป็นเด็ก นุ่งกางเกงขาสั้นเป็นเด็กนักเรียนน่ะ อายุประมาณสัก10 ขวบ ก็มายืน ค่อมอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้บวช เป็นฆราวาสถือศีลแปด แต่ไม่ได้กลัวเพราะว่าทำสมาธิอยู่ ก็คิดว่า มีวิญจิตวิญญาณมาเดี๋ยวเราจะจับ นะ ก็ได้เอามือไปคว้า จับที่ขาของเขาแล้วรู้สึกว่าเราจับได้ แต่เราลืมตามาก็กลายเป็นว่าเราจับ ที่ขาของเราเอง แต่เราเห็นชัดเจน ก็เลยสอบถามบริเวณนี้มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนมีสระน้ำอยู่แล้วก็มีเด็ก นักเรียนเคยมาเสียชีวิตตรงนี้ อย่างนี้เป็นต้น เพื่อให้เราหมั่นฝึกจิตของเราให้ดีให้เป็นสมาธิ เราไม่ต้องกลัวละ ต้องกลัวก็มีสติในการสวดมนต์ ต้องพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้แผ่เมตตา เขาก็จะไป แต่บางทีไปสวดมนต์บทอื่นเขาอาจจะไม่ไปนะถ้าพุทโธเนี่ยแล้วก็ คิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ไปซึ่งจะมีเรื่องเล่าให้ฟังสักเรื่อง นะพระ ตอนบำเพ็ญภาวนาก็มีประสบการณ์ที่ ขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ แผ่เมตตาเขาก็ยังไม่ไปสวดมนต์อีกหลายบท นะ ในความที่ ยังไม่ชำนาญก็สวดผิดบ้าง แล้วก็เรียกว่าจิตวิญญาณก็เลยสวดต่อให้ด้วย เพราะว่า เราสวดผิดเขาเลยสวดให้ฟังว่าสวดยังไงรู้หมด ในที่สุดก็ท่องความว่าพุทโธ เขาก็เลยจากไป นี่จะให้เราตั้งสติดีๆนะไม่ต้องไปกลัวแล้ว ยังก่อนที่จะนอนก็ ตั้งสติสวดมนต์ซะก่อนแล้วก็แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่ามีเวรซึ่งกันและกันอย่ามารบกวนซึ่งกันและกันเลย
คำถามถัดไปนะครับ จากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เรื่องศีลข้อที่6 คำว่าทานอาหารในยามวิกาลหมายถึงทานสองมื้อหรือเปล่าครับ ถ้าหากข้าพเจ้าจะทานมื้อที่สองในช่วง 4 ถึง 5 โมงเย็น แทนที่จะเป็นก่อนเที่ยงได้หรือไม่ เนื่องจากข้าพเจ้ามีกรดในกระเพาะอาหารที่รุนแรง จึงต้องทานอะไรบางอย่างในช่วงเย็นครับ ขอบคุณครับ
เรื่องของศีลข้อที่6วิการะโภชนานี้นะไม่ใช่หมายความว่าทานสองมื้อ เรา จะทานตั้งแต่6 โมงเช้า หนึ่งมื้อ 9 โมงเช้าอีกมื้อหนึ่ง 11 โมงก็อีกมื้อหนึ่งก็ได้ นะไม่ได้จำกัดแต่คำว่าวิกาลนี่คือหลังจากเที่ยงไปแล้ว เราจะไม่ทานอาหารนะ แต่คราวนี้ มันก็เกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ย จำเป็นจะต้องมียาเช่นเราทานยาต้องมีอาหารอย่างนี้ นะเราก็อย่าไปคำนึงว่าเราจะรักษาศีลข้อที่6ละ เพียงแต่ว่าเราก็ตัดความห่วงความกังวลในการทานสองมื้อ กัน ทานมื้อ ช่วง เช้าแล้วก็หลังเที่ยง อาจจะบ่าย 3 โมงบ่าย 4หรือ 5 โมงก็ได้เพื่อให้เราอาหารเรามี อยู่ในร่างกายร่างกายเรามี อาหารอยู่ จะได้ไปเป็นเรื่องของ กรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะซึ่งก็จะลำบากถ้าเป็น เราก็ต้องดูร่างกายของเรา หรือบางทีบางคนทำการงานนะ อย่างอาตมานี่ทำการงาน ก็ประสงค์จะถือศีลแปด แต่ศีลแปดก็บอกว่าต้องทาน ก่อนเที่ยงแต่เราทำไม่ได้ เพราะเวลาหยุดพักแล้ว เที่ยงถึงบ่ายโมง เราก็เป็นว่าเราก็ทานสองมื้อ แต่เราจะไม่ทานเกินบ่ายโมง เราก็ตั้งของเราอย่างนี้ เพื่อในการปฏิบัติตอนเย็นท้องเราจะได้ว่างพอที่จะ บำเพ็ญภาวนาได้สะดวก จะใช้เป็นน้ำปานะน้ำโกโก้น้ำตาลน้ำหวานแทน แต่ถ้าเรามีโรคประจำตัวก็ควรที่จะผ่อนผันกับร่างกาย ให้ร่างกายไม่มีโรคเราจะได้ภาวนาได้สะดวกขึ้น